คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่ามาเที่ยวเกาะลีบงนี่สนุกขนาดไหนนะฮะโดยวันนี้เนี่ยนะผมมากับบังดานะทุกคนเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะใช่คือเป็นทัวร์ของเขานะแล้วก็นี่คือเป็นลูกทัวร์ของเขานะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูว่ามาเที่ยวกับบังดาที่เกาะลีบงเนี่ยสนุกขนาดไหนฮะทุกคนโอเคไปกันเลยฮะจริงๆวันนี้เนี่ยบังดาชวนผมมาด้วยนะผมติดมาด้วยแบบว่าจะให้ผมเป็นผู้ช่วยไกด์นะแต่จริงๆคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมเป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นตัวภาระ <laughs> มาดูกันว่าเป็นยังไงฮะทุกคนนี่ดูบรรยากาศเห็นปะ นี่เห็นไหมหลายคนมากเลยเยอะมากนะฮะโอ้โหดูเห็นไหมบังดาก็จะมีการถ่ายรูปให้ด้วยนะ นี่มีเป่าลูกโป่งด้วยดู เป่าลูกโป่งนี่เอาใจ
สร้างเอฟเฟกต์สร้างเอฟเฟกต์
<laughs> นี่
มันต้องมีเอฟเฟกต์
โอ้เอฟเฟกต์ดู <laughs> นี่เห็นไหมทุกคน
อยู่ดาวอังคารก็ตาม
กำลังจะลงเรือแล้วฮะทุกคน
โดราเอมอน
นี่ดูบังเขาแบบดีดมากเลย
ว่าโอ้ย มันชมใช่ไหม เขาบอกบางเขาดีดมากเลยคือชมใช่ไหม
ชม
วันนี้เดี๋ยวพา Fizart ไปกับลูกทัวร์เราวันนี้จะเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะฮะ
จากไหนครับ
จากประเทศยะลานะครับ
<laughs> ผมขึ้นนะ ทุกคนดู ขึ้นเรือมาแล้วฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกาะเหลาเลียงฮะทุกคนก็อยู่แถวๆนี้แหละนะระหว่างทางจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะหยิบกล้องมาถ่ายอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆนะไม่ท่าเด็ดอยู่ด้วย
<laughs> แต่ละท่านี่คือสุดยอดจริงๆเลย นี่
ต้องได้ อยากให้เราขาผอมๆยาวๆขายาวๆ เราต้องโพสให้เป็นไง
แต่ละท่าคือสุดยอดจริงๆเลยทุกคนตอนนี้นะฮะเราใกล้ถึงที่เกาะเหลาเลียงนะทุกคนนะนี่เห็นว่าข้างหลังสวยมาก ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่เกาะเหลาเลียงนะทุกคนนะเราจะแวะตกหมึกกันก่อนนะนี่เห็นปะกำลังตกหมึกกันเลยทุกคนดูนี่ มาดูกันนะฮะว่าเราจะได้หมึกกันหรือเปล่าวันนี้มันรู้สึกยังไง ผมพยายามจับความรู้สึกอยู่นะความแตกต่างสมมติว่าปลาหมึกแบบ กินเหยื่ออะไรเงี้ย แล้วแบบมันจะรู้สึกหนักยังไงวะกำลังเรียนรู้ฮะทุกคนใช่บางทีนี่ตอนนี้อาจจะมีปลาหมึกอยู่ก็ได้นะแต่ว่าผมไม่รู้ตัว <laughs> คือผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันอะแต่เขาก็จะรู้สึกนะ ตอนนี้ยังไม่รู้สึก คือตลอดทริปเนี่ยบังดาดเขาจะถ่ายรูปให้ตลอดเลยดูนะคือบังเขาเป็นคนที่ใส่ใจกับลูกทัวร์มากอะไรเงี้ยแบบคือถ่ายรูปสวยๆให้ไงคือเวลาคนมาเที่ยวใช่ไหมคนก็อยากจะได้รูปสวยๆใช่ไหมบังก็เลยแบบ ถ่ายรูปจัดเต็มตลอดนะอุปกรณ์แกนี่คือเยอะมากเลย คือคุ้มอ่ะได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งรูปภาพอะไรเงี้ยใช่ มืออาชีพอ่ะบอกเลย ทุกคนดูน้ำใสมากเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้ ใช่ใช่ นี่ ลงมาแล้วนะฮะทุกคนโอ้โหน้ำเย็นมากแล้วก็น้ำใสมากทุกคนดู นี่ดูตากล้อง นี่เป็นไม้สอยมะม่วงทุกคนนะ <laughs> อันนี้คือกล้องนะทุกคนนะเป็น GoPro ก็ไม้บังเขายาวมากเอาไว้ถ่ายมุมสูง ใช่นี่ทุกคนเคยเห็นป่ะเวลามาส่องเพจผมอะหน้าเพจจะมีภาพหนึ่งที่ผมกำลังว่ายน้ำอยู่ก็คือผมถ่ายที่นี่นะทุกคนนะใช่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูผมถ่ายที่นี่นะฮะบางเขาเป็นคนถ่ายให้เหมือนกันใช่คือได้ภาพสวยๆเวลามากับบังคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบหินแบบนี้มากๆทุกคนมันมีความสวยงามอะทุกคนดูเห็นปะ คือผมชอบมากๆนะเวลาดูแล้วมันรู้สึกสบายตาแบบ รู้สึกสงบอะไรเงี้ยไม่รู้ดิผมบอกไม่ถูกกันแต่ว่าผมชอบมากทุกคนนะใช่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปในถ้ำนี้นะฮะแล้วก็มาดูกันว่าด้านในเป็นยังไงนะนี่เข้ามาแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห
ใครไม่แข็งแรงไม่ต้องขึ้นมาข้างบนนะคะ
เกาะเชือกนะฮะ โอ้โห นี่โอ้ทุกคนขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูข้างนอกโอ้โห นี่เป็นไง คือถ้าเรามาอยู่ที่เนี่ยแล้วก็ตากล้องอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วก็ถ่ายจากมุมล่างมันจะสวยมาก ตอนขึ้นว่ายากทุกคนนะตอนลงนี่คือแบบ จะลงยังไง <laughs> โอ้
ทำไมเขาเอาพระมาไว้ตรงนี้
โอเค ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหผมไม่ใส่รองเท้าเลยทุกคน มีเปลือกหอยมีอะไรโอเค ท่านี้บัง ฮะ ได้บังท่านี้
ไม่แบบโพสแบบผู้ชายโพสไม่เป็นนะโพสสาวได้
อ๋อ
ต้องโพสต้องโพส
<laughs> อ่ะผมถ่ายให้อ่ะนี่ นี่ดูหน้าดูหน้าดูหน้า นี่ entertain เก่ง สุดยอด บังตกลงบังเป็นไกด์หรือบังเป็นตากล้อง ช่างภาพ
บางทีก็เป็นผู้ชายบางทีก็ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่แม่
ไม่บางครั้งแบบว่าเนาะ
บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังอะมากับบัง อันนี้คือบังไม่ได้จ้างผมให้มารีวิวให้มาแบบ แนะนำทัวร์แกนะคือผมมาด้วยใจจริงๆผมรีวิวฟรีแบบคือผมเคยมาแล้วไงครั้งหนึ่งแล้วผมรู้สึกพอใจแล้วก็ชอบมากๆผมก็เลยอยากจะบอกต่อสิ่งดีๆไงให้ทุกคนรับรู้ว่าเอ้ยถ้าจะมาเที่ยวเกาะลิบงเนี่ย มากับบังดาดได้นะอะไรเงี้ยเนี่ยตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่เกาะเราเลียงน้องแล้วฮะทุกคนนะก็จะมีโซนที่แบบว่าเขากั้นมาอยู่เห็นปะ ใช่ก็จะมีเป็นดำๆเห็นไหมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ คือมันเป็นเหมือนปะการังเป็น สาหร่ายอะไรเงี้ยคือปลาการ์ตูนอะไรก็อยู่เหมือนกันคือหลายๆอย่างครับทุกคนใช่เดี๋ยวเราจะให้บังดาดเป็นคนดำน้ำไปเพื่อที่จะเก็บ footage นะฮะเก็บภาพต่างๆมาประกอบคลิปนะฮะทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศใต้น้ำว่าเป็นยังไงนะ ประมาณนี้เลยกันนะสำหรับคลิปนี้ทุกคนบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากๆทุกคนผมได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากๆนะฮะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะฮะถ้าใครอยากจะมาเนี่ยติดต่อได้นะฮะบางเขาจะมีเพจอยู่ชื่อว่ากระดาษทะเลตังทัวร์นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้แล้วกันนะใช่โอเคประมาณนี้คลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าทุกคนจะชอบบ๊ายบายครับทุกคน